ก็สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ช่อง ONCSP นะครับ เราก็อยู่กับเกม Palworld น่าจะเป็น EP ที่ 3 มั้งนะ น่าจะใช่นะ ก็นี่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเปิดคลิปเนี่ย ผมก็เล่นฟาร์มอยู่นะ แล้วก็มีไอ้เจ้าแมมมอสเนี่ย มันเดินผ่านบ้านผมนะครับ ก็จากตอนintro คลิปต้นคลิปนะครับ ก็ที่ผมแปะไว้ก็นั่นแหละครับ ผมก็ให้เด็กๆในบ้านลุมสเกลเอ้ยลุมสกรรมมันไปเลยนะ แล้วผมก็จะตั้งชื่อว่าแมมมอสลีเกานะครับผมก็ ชื่อนี้ถ้าใครเคยดูการ์ตูนโทริโกะก็จะรู้จักนะครับ เป็นแมมมอส ที่อยู่ในเกาะเนาะตัวเบลเลอร์เลย ผมว่ามันคล้ายๆกันดีนะไอตัวนี้เหมือนเป็นลูกนะ แต่ไอตัวบอสนี่เหมือนเป็นแม่กับพ่อมันนะ โอ้ตัวบักเอก ก็ part นี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะไป จับบอสนะครับ ก็ ยังดูอยู่ว่าจะจับตัวไหนดี ก็นี่นะฮะ จับได้มา2ตัวนะครับ ก็เด็กๆในบ้านผมก็ตายไป3ตัวเลยนะ เอ้ยว่าวันนี้ก็จะจับตัวไหนดี เดี๋ยวผมลอง ดูก่อนนะครับ ว่าจะจับตัวไหนดี จะไปคิงปาก้าดีไหมหรือจะไปจับบูชิดี ก็มีข้างบนอีก2ตัวนะ ผมว่าเดี๋ยวผมไป หาเจ้าคิงปาก้าก่อนดีกว่านะ ข้างบนมันดูเวลเยอะๆนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะจับตัวอะไรบ้างนะฮะ โอเคก็เริ่มเดินทางกันนะครับ ก็ เดี๋ยว ตัดไปตอนเจอเจ้าคิงปาก้าเลยนะ ก็นี่นะฮะเจ้าคิงปาก้านะ เวล23เลือด2,600นะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวไหนไปสู้ดี จัดเจ้าแมมมอสเลยแล้วกันนะ โบเข้าหัวไปหนึ่งที เล่นมาลูก อ้าว เอ็งไปตีใครอ่ะ มาดิหลบหลังหินไงเจ้าหงหลบหลังหินไง ไอ้เจ้าแกะน้อยอย่าห้าวอย่าห้าวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มันห้าวจังวะ เฮ้ยโอ้โหมันโดดใส่ แมมมอสผมเลยอะมันโหดจังวะ นี่หลบแบบดิจิตอล เต็มหน้าเลย ยิงไม่โดนอีก เรียบร้อยโดนแมมมอสผมจัดการไปแล้ว เอาเรื่อง ยักษ์ชนยักษ์ เต็มหลัง ก็มาดิ อะไรหลบแบบดิจิตอล ไม่โดนอีกตัวก็ใหญ่ยิงไม่โดนได้ไงวะ ดิจิตอล ไม่โดนเนี่ย มาดิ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  อ่ะไปไหนล่ะ ให้แมมมอสผมยืนทำอะไรอ่ะ skill cooldown เหรอ น่าจะใช่นะ เรียบร้อยมันจะตายแล้ว นี่ มาดี900แล้ว มาดิ ลองปลาดูติดไหม น่าจะได้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับเจ้าคิงปาก้าก็ เสร็จเราเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ ไปไหนต่อดี เดี๋ยวดูก่อน ไปล่าข้างหัวดีกว่านะอยู่ใกล้ดีนะ น่าจะเป็นสะพานข้างหน้านะถ้าผมจำไม่ผิด เจ้าแวนเบิร์มผมนี่ก็หมดแรงง่ายเหลือเกิน โอเค ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราแวะช่วยพาวที่ถูกจับก่อนนะฮะ มีใช้ปืนพกด้วยนี่ยิงแม่ง เรียบร้อยโดนเผาไปซะ เฮ้ยเฮ้ยโดนยิง เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลย นี่นะนั่นไงยืนแอคอยู่กลางสะพานเลย เดี๋ยวรู้ ไม่โดนอีก เรียบร้อยเข้าผมหนึ่งดอก เอาเฮ้ยนี่คือทำอะไรอ่ะ เฮ้ยจัดการมัน ยังนิ่งอีก โดนยิงไงโดนยิงไง โอ้โหเล่นเป็นปืนกลเลย อ้าวแล้วยืนนิ่งกันหมดเลย โอ้ยให้ตายเลย อ่ะฆ่าเองก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยยิงเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยปาไม่ติด แย่ละแย่ละ หลบก่อนหลบก่อน มาดี มาดี แค่เนี้ยจะเป็นยากอะไร ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ไม่ได้อีกอะ ไม่ได้เรียบร้อยฆ่าแม่ง ผมจงไม่จับมันละ เฮ้ยเฮ้ยผมเจอเจ้าแมมมอสอีกแล้ว เอาไงดีเอาไงดี มาตกใกล้มันอีก ยืนหันตูดแล้วหน้าหมันไส้นะ ผมว่าแมมมอสนี่มันเป็นตัวที่ใครเล่นพาวโวต้นเกมนี่น่าจะรำคาญมันที่สุดแล้วนะ อุ้ยไปละแย่มันเฉยๆ ดูดิดูดิมันฉุนใหญ่เลย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะไว้เก็บก่อน ไปแล้วจ้าเดี๋ยวโดนเล่น นี่เจอกัน2ตัวเลย แถวนี้มีนักล่าค่าหัวแวะสักหน่อย เอ้ยต้องบอกว่าเป็นโจรมีค่าหัวเด็กถึงจะถูก แหมนั่งชิลเลยนั่งชิลเลย ก็มาสิ อย่างห้าว นี่เข้ากระบาลมันเรียบร้อยไปซะ แวะเก็บผลไม้ skill สักหน่อย อันนี้น่าจะอัพมาใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก่อนที่ผมลองเล่นมาก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอเลยนะ ก็ไปหาเจ้าบูชิดีกว่านะ เอ๊ะ มีใครโดนจับนะ เราก็เป็นนักเลี้ยงพาวที่ดีนะครับ เจอพาวถูกจับเราก็ต้องช่วยนะฮะ เราเป็นคนจิตใจดีนะครับ จะปล่อยผ่านไปเฉยๆก็ไม่ได้นะ เปล่าหรอกจริงๆกะจับเอาเป็นทาสที่บ้านแหละ โดนซะ น้องปิกาจูนะ โหหน้าตาดูเศร้าเลย ไม่ต้องอ้าปากหวอน้อง พี่ไม่ช่วยน้องแล้ว ไปซะ ช่างแม่งเอาตายแล้วนี่หว่า ไปแบมเบิมไม่ต้องเสียเวลา เราต้องไปล่าบอสกันต่อ แล้วไอ้เจ้าบูชิมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ต้องออกซ้าย เอ้ย มีไข่ เดี๋ยวแวะก่อน โอ้ยติด ตัวใหญ่เกิน ร้อย ไข่น้ำนะ ทางไหนทางนู้นปะ ซ้ายปะวะ น่าจะซ้ายแหละ ดูแป๊บ ใช่ เอ้ย ไอ้นี่ชิปพังนี่หว่า แวะเก็บก่อน โอเค เราก็ไปเลยนะ น่าจะเป็นแท่นข้างหน้านะครับ เจ้าบูชิ ก็โอเค เราก็มาถึงตรง แท่นเข้าดันเจี้ยนแล้วนะ แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย มาถึงก็เปิดผมก่อนเลยเหรอ มันห้าวเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บ นี่ เอ้ย มาไงวะ เรียบร้อย โดนไปซะ ไม่พ้นนะ เฮ้ยมันตั้งท่าแล้วมันตั้ง ไว้ใจไม่ได้เลย ลูกผมหายไปไหนแล้ว หิวข้าวอีกแย่แล้ว ลองปลาเลย ไม่ได้ฮะ เฮ้ยมันตั้งท่าเป็นซามูไรอีกแล้วเรียบร้อยโดนช็อตไปซะ อย่ามาห้าวกับพี่น้อง โดดแทงให้ด้วยเดี๋ยวกัน ไม่โดนอีกปาแม่ง ได้ไหม ไม่ได้อีก โดดแทงหัวแทงหัวแทงเข้าไป เรียบร้อย ก็แค่เนี้ย ช่องเต็ม เอาไม้ทิ้งแล้วกัน อ๋อ มีชีฟังอยู่ตรงนี้ด้วยนะแวะเก็บก่อน แล้วก็ไปไหนกันต่อดีละเนี่ย เพทาเลียเหรอเวล28เลยนะ เฮ้ยเจอเจ้าวัวแล้ว แวะจับสักหน่อย เอากลับไปทำฟาร์มนมที่บ้านนะ เรียบร้อย รอดอยู่ ได้เนื้อกินด้วย เอาไงดี เอ้ข้างล่างมีเจ้ายูนิโวล เอ้แต่ซ้ายมือผมนี่น่าจะมีถ้ำเฟิงหลบหรือเปล่า คิดว่าใช่นะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ถ้ำเฟิงหลบน่าจะอยู่ทางซ้ายมือนะ แวะเจอก็ต้องเก็บนะฮะ ยังไม่ใช่ตรงนี้ ไปก่อน โอเค ตอนนี้ก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ หลังจากที่บินมาอย่างไกลเลยนะ โอเคนี่นะ อุโมงค์ลับเมืองน้ำตก นี่นะ น้องก็จะอยู่หลังน้ำตกตรงนี้นะฮะ ไป เราก็เข้าไปดูกันดีกว่า นี่นะ เจ้าเฟิงโหลบนะฮะ 3,500 ไป เลสซี จัดการ เปิดก่อนได้ปลูก โอ้ย ควิดทีกระเด็นเลย ไม่ต้องแอค ไม่ต้องแอค มาเขาให้ แบบดิจิตอล จบแบบดิจิตอล นี่นะ อย่างเงี้ยล่ะ เหลือ 500 แล้ว ลองเลยละกัน โอ้ โดนควิด โอ้ เกาะแตกเลย ต้องบอกว่าโล่บาเรียแตกนะ ได้ไหม ได้แหละ 100% แล้ว ก็โอเค part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ล่าบอสไป 3 ตัวแล้วนะ ก็มีเจ้าคิงปาก้า มูชิ แล้วก็เฟิงโหลมนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ว่าผมจะไปล่าบอสอะไรต่อครับ ก็ฝากติดตามกูด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ